สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึง patch หนึ่งร้อยยี่สิบ กันต่อนะครับ เนื่องจากว่ามันใกล้ที่จะเข้ามาในเซิร์ฟ S E A แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนในการเล่น patch หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับที่จะทำให้เราวางแผนได้นะครับว่าเฮ้ยเราควรจะไปเร่ง base เร่ง job ที่ตัวอะไรดี หรือว่าเราจะไปหาการ์ดของตัวอะไรดีนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อมูล patch หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยผมก็ได้เคยทำไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ์ด monster ทั่วไปการ์ดบอสหรือว่าอื่นๆนะครับ ก็สามารถหาดูได้นะครับในช่องเลยนะครับ จะมี playlist ของ rox อยู่นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ base job เป็นหลักแล้วกันนะครับ ว่าเฮ้ยเราควรจะฟาร์มตัวไหนดี แล้วแบบเฮ้ยตัวนี้มันมีการ์ดดีนะอะไรอย่างเงี้ยไปฟาร์มได้ไหมนะครับอ่ะโอเคก่อนอื่นเราเข้ามาดูกันก่อนนะครับว่าเอ่อใน patch หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็จะมี monster เข้ามาใหม่นะครับ ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ น่าจะประมาณ ยี่สิบ ตัวได้เลยนะครับนี่นะ patch หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับผม หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ตัวนะครับที่จะเข้ามาเลยนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ยี่สิบ ตัวเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด หก map นั่นเองนะครับ ผมก็จะมีทั้ง map ในโซนของอัมบาร่าเนาะด้านล่างนะครับผมแล้วก็เพิ่มตรงนี้อีกสอง map นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะสาม map แล้วก็ด้านบนนะครับอีกสาม map ก็จะเป็นหก map นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเราก็จะมาไล่ดูกันนะครับผมทีละอย่างเลยนะครับ ตรงนี้จะมีชีตนะครับที่คุณนิล่าเนี่ยเขาได้ทำเอาไว้นะครับ ก็เรียกได้ว่าข้อมูลเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนมากๆเลยนะครับ ในส่วนนี้นะก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ไล่เรียงจากเลเวลแล้วกันนะครับ Beetle King นะครับเลเวลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยตัวเนี้ยจะให้ base กับ job เท่ากันนะครับ เป็นตัวที่อ่าเป็นธาตุดินเผ่าแมลงขนาดเล็กนั่นเองนะครับ ก็จะมีเลือดประมาณนี้นะ อันนี้ก็ดูคร่าวๆไปแล้วกันนะครับ เป็นพวกเลือดแล้วก็เป็นพวกค่า P def M def อ่า Final Damage Reduct Final M Damage Reduct แล้วก็พวก Total Final Anti Crit นะครับ แล้วก็ Final Free นะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลจากเซิร์ฟไต้หวันนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าเข้าเซิร์ฟ S E A มาเนี่ย มันจะปรับค่า stat อะไรรายละเอียดตรงนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งการ์ดของเขาเนี่ยก็จะเป็นการ์ดอาวุธที่เพิ่ม P damage bonus หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ พี วี พี P damage bonus สองร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ถ้าความน่าฟาร์มในเรื่องของเอา base job เนี่ยก็คือเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันได้ base job เท่ากันนะครับ แล้วก็มันเป็นขนาดเล็กอาจจะฟาร์มง่าย เป็นมิตรกับผู้เล่นที่อาจจะของไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็การ์ดก็ การ์ดก็เฉยๆนะครับไม่ได้ดีเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนละกันนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้ ดูตามไปด้วยว่ามันคือตัวไหนนะครับ Beetle King เนี่ยก็จะมีหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นด้วงแบบนี้นะครับ อ่าน่าจะน้อยคนนะที่ฟาร์มนะจากจากความรู้สึกของผมนะครับอ่ะต่อมานะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโชโก้นะครับโชโก้ก็คือน้องลิงนั่นเองนะครับสำหรับน้องลิงเนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเท่ากับตัว Beetle King เลยนะครับตัวนี้ก็จะให้ base ที่ค่อนข้างสูงกว่า job นั่นเองนะครับใครที่อยากจะเร่ง base ในช่วงแรกน้องโชโก้เป็นทางเลือกที่ดีนะครับธาตุไฟนะครับเผ่า Brute และขนาดเล็กด้วยนะก็ฆ่าได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับผมแล้วก็การ์ดของเขาเนี่ยจะเป็นการ์ดผ้าคลุมนะครับที่เพิ่ม damage ต่อเผ่า Brute เนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่า drop มาเราก็จะเอามาฟาร์มพวกโชโก้หรือว่าเผ่า Brute ต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่มัน boost damage ต่อเผ่าแล้วมันอยู่ในส่วนที่มันไม่ค่อยมีการ์ด damage ก็คือผ้าคลุมนั่นเองนะครับก็ สำหรับคนเร่ง base ก็น่าสนใจนะครับผมก็คิดว่าผมอาจจะมาฟาร์มโชโก้อยู่นะครับอ่ามาดูหน้าตาน้องหน่อยนะครับว่าน้องหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่น้องคนนี้เลยนะครับเป็นลิงนะคล้ายๆกับโยโย่เลยนะครับแต่เป็นโยโย่ที่เลเวลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมานะครับ เลเวลหนึ่งร้อยสิบสองก็จะมี Hellhound นั่นเองนะครับ Hellhound เนี่ยก็จะเป็นตัว monster ที่ให้ base กับ job เท่ากันเป็นขนาดเล็กเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น Shadow Demon ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเหมาะกับพวก Priest ด้วยนะครับหรือว่าพวกสาย Holy ต่างๆก็จะมาฟาร์มตัวนี้ได้นะแล้วก็การ์ดเนี่ยเป็นการ์ดหัวนะครับที่เพิ่ม P Attack เนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะอ่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ ค่อนข้างดีหมายถึงว่ามันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเล่นได้หลายสไตล์ตอนนี้การ์ดหัวส่วนใหญ่ก็จะใส่การ์ดไส้เดือนที่เป็น P โบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ กันใช่ไหมถ้าสมมติ P โบล้นแล้วเราอยากดัน P Attack เพิ่มการ์ด Hellhound ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ จะสามารถมาใส่แทนได้เนาะอ่าก็ตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตามันหน่อยนะครับผมหน้าตาของ Hellhound นะครับ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันอยู่ไหนนะ Hellhound อ่าตัวนี้นะครับผมอ่าก็จะเป็นหมาแบบนี้เลเวลหนึ่งร้อยสิบสองนั่นเองนะครับอ่ามีของ drop ตามนี้เลยนะการ์ดหัว P Attack สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะต่อมาตัวเลเวลหนึ่งร้อยสิบสองเหมือนกันนะครับก็คือเจ้า Wooden Golem นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เหมาะกับการเก็บ job มากๆนะครับอ่าเพราะว่ามันให้ job ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ เลยนะครับแล้วตัวเขาเนี่ยเป็นตัว ขนาดใหญ่ อ่าธาตุดินเผ่า plant นะครับผมอ่าก็จะเลือดเยอะหน่อยนะครับแล้วก็การ์ดของเขาเนี่ยจะเป็นการ์ดเสื้อนะครับที่ได้ เอช พี Regen เนี่ย อ่า สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกๆห้าวินะครับแล้วก็ได้ พี วี พี Final P Damage Reduction ด้วยนะครับก็เป็นการ์ดเด้งเลือดในส่วนของเสื้อนั่นเองนะครับคล้ายๆกับการ์ดเดลโบของตอน collab กับสลามนะซึ่งอันนี้ก็ใครที่เร่ง job เนี่ยหวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวคลาสสี่มาฉันจะต้องใช้ job เยอะเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่โอเคนะแต่ต้องดูด้วยว่าตัวเองเนี่ยตีไหวหรือเปล่าด้วยความที่มันขนาดใหญ่มันก็จะค่อนข้างโหดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูหน้าตาของ Wooden Golem สักนิดหนึ่งนะครับน่าจะเป็นตัว น่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมอ่ะนี่ฮะ Wooden Golem ครับตัวนี้ ร้อยสิบสอง นะก็ฟาร์มได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดชุดนี่อย่างนี้เลยนะครับ ตัวเก็บ job ชั้นเยี่ยมในช่วงต้นของ patch ร้อยยี่สิบ นะครับ ต่อมานะครับ Ragged Zombie นะครับ ตัวนี้จะมีเลเวลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับนะตัวนี้จะเหมาะกับการฟาร์ม base ในช่วงแรกมากๆนะครับ โดยเฉพาะอ่า Priest เพราะว่ามันเป็น Undead นะครับ ทั้งธาตุทั้งเผ่าเลยนะครับ ก็จะเหมาะกับ Priest ที่อ่ะใช้เป็นสาย turn หรือว่าสาย Holy ก็จะเหมาะมากๆ เร่งเลเวลได้จากตัวนี้นะครับ แล้วก็การ์ดเนี่ยก็จะเป็นการ์ดส่วนหัวที่ตรงกันข้ามกับ Hellhound ก็คือจะได้ M Attack สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็เร่งเร่งเร่งได้นะครับสำหรับพวก Priest ต่างๆ เร่งเลเวลตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับอ่ะมาดูหน้าตาหน่อยนะครับ Ragged Zombie นะฮะ น่าจะเป็นตัวนี้ครับ นี่ ร้อยสิบสาม นะฮะ นี่ประมาณนี้ มี drop blue gem อะไรด้วยนะครับผม drop blue gem drop ของทั่วๆไปนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดหัว M Attack สิบหก นั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค ต่อมานะครับผมดูลาฮานนะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ Priest ชื่นชอบนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็น Undead ทั้งคู่ แล้วก็ base กับ job เนี่ยเขาให้เท่ากันนะอ่าแล้วก็การ์ดเขาเนี่ยจะเป็นการ์ดอาวุธนะครับที่ได้ M Bow หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ พี วี พี M Bow สองร้อยสี่สิบ นะ ตัวนี้ก็อาจจะเฉยๆนะครับ แต่ว่า Priest ก็สามารถที่จะฟาร์มได้เนาะสำหรับดูราฮานอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตาดูราฮานนิดนึงนะครับ นี่นี่คือเจ้าดูราฮานนะครับ การ์ดสายเวทนะครับ ประมาณนี้อ่ะโอเค ตัวต่อมานะครับ ก็คือ Wooden Fighter นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นมอนขนาดใหญ่นะครับอ่าที่ให้ base เยอะมากนะใครที่ตีขนาดใหญ่ไหวนะครับ ก็มาฟาร์ม base ตัวนี้ได้นะครับ เมื่อกี้ Wooden Golem เนี่ยให้ job เยอะใช่ไหมตัวนี้จะให้ base ที่เยอะมาก ใครอยากเร่งเลเวลตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็การ์ดของเขาเนี่ยจะเป็นการ์ดประดับนะครับ ที่เพิ่ม damage ต่อ monster ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุพิษเนี่ยแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ใส่ได้เลยนะ ตรงนี้ Wooden Fighter อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตานิดนึงนะครับอ่ะผมปิดไปทำไมวะเนี่ย Wooden Fighter นะครับผมจะเป็นตัวนี้นะเออไม่ใช่ไม่ใช่ Wooden Fighter จะเป็นตัว เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะ เออ มันอยู่ไหนวะอ๋อ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ เออ ผมมองข้ามสีไปเฉยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ร้อยสิบสี่ จะให้ base ที่เยอะมากนะ ถ้าเกิดใครกระเถิบขึ้นมาเลเวล ร้อยสิบเอ็ด แล้วเนี่ย มาฟาร์มตัวนี้เพื่อเร่ง base ได้ค่อนข้างที่จะเยี่ยมเลยนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปนะครับผม ต่อมา Dragon Tail นะครับผม Dragon Tail เนี่ยเอ่อจะเป็นตัวที่ให้ job ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นธาตุลมเผ่าแมลงนะ แต่ว่าตรงนี้เขาน่าจะเขียนผิดครับ จริงๆเนี่ยต้องเป็นขนาดกลางนะครับสำหรับตัว Dragon Tail นะ ก็สามารถเก็บ job ได้นะครับ แล้วก็การ์ดเนี่ยจะเป็นการ์ดผ้าคลุมที่ตีแมลงแรงขึ้นนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ M Damage Reduct หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าตาของเขาหน่อยนะฮะ นี่ครับ นี่คือ Dragon Tail นะ ตัว job นะ เน้นเก็บ job เลยตัวนี้นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับเมดูซ่านะครับเมดูซ่านี่ก็เป็น มอนเลเวลหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ base job เท่ากันนะครับไร้ธาตุนะครับ demon ขนาดเล็กนะฮะเมดูซ่าเนี่ยเอ่อมันเป็นการ์ดรองเท้านะครับที่กันการล็อกขาได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็บวกเลือด สิบสองจุดแปด ก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยตั้งแต่อัพ patch จน สองสอง ครบเนี่ยพวก skill ล็อกขาต่างๆ ก็เริ่มมานะครับแล้วส่วนใหญ่การ์ดที่ป้องกันสถานะเนี่ยจะอยู่ในเครื่องประดับกับ headgear ใช่ไหมแต่อันเนี้ยจะเริ่มมีการป้องกันสถานะเข้ามาในส่วนรองเท้าแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างเป็นลูกเล่นใหม่ ๆ ที่น่าสนใจใน patch ร้อยยี่สิบ เหมือนกันนะครับสำหรับน้องเมดูซ่านี้นะก็จะ ฟาร์ม base job มันก็ไม่ค่อยเด่นมากนะครับถ้าฟาร์มหาการ์ดอะไรเงี้ยพอได้อยู่นะครับโอเคมาดูกันนะครับเมดูซ่านะ เมดูซ่าจะเป็นตัวนี้นะครับร้อยสิบห้านะขี่เต่าแบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็เป็นการ์ดรองเท้าครับโอเคเนาะอ่ะต่อไปนะครับเรามาดูกันนะฮะ Dryad Dryad เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะยอดนิยมมากๆในการฟาร์มนะครับเลเวลร้อยสิบห้าเหมือนกันนะ Dryad เนี่ยนอกจากว่าเขาจะให้ base เยอะแล้วเนี่ยการ์ดของเขาก็ค่อนข้างดี เพราะว่ามันจะเพิ่ม Final P Pen สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งน่าจะเยอะที่สุดใน patch นี้แล้วนะครับนะใส่ส่วนหัวเนสโกะใส่ส่วนประดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่เนี้ยใส่ส่วนหัวได้ทั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเยอะกว่าเนสโกะด้วยซ้ำนะถึงแม้ว่ามันจะคนละส่วนก็ตามนะครับแล้วก็ยังได้ base ที่ค่อนข้างเยอะด้วยนะเพื่อนๆก็ อ๋อเป็น อีกหนึ่งจุดที่หลายๆคนน่าจะฟาร์มกันเยอะนะครับแต่ว่าเอ่อพวกการ์ดดีๆแบบนี้ครับส่วนใหญ่ใน patch ร้อยยี่สิบเนี่ย กองมันจะค่อนข้างห่างกันเยอะนะถ้าเกิดใครไม่เชื่อลองไปดูใน stream ที่ผมพาเดินทัวร์ก็ได้ครับว่าเฮ้ยเราควรจะฟาร์มกองตรงไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่ามอนพวกนี้กองมันจะห่างกันเยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะคุมได้แค่กองเดียวเท่านั้นนะครับต่อให้คุณ damage แรงก็ตามเพราะว่ามันจะยืนห่างมากนะครับ อ่ะโอเคนะครับ Dryad หน้าตาเป็นยังไงมาดูนะครับ Dryad นะครับก็คือจะเป็นตัวนี้อ่านี่ครับเลเวลร้อยสิบห้านะครับผมแล้วก็จะมีการ์ดหัว P อ่า P Pen สิบหกเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับโอเคไปต่อที่ตัวต่อไปนะครับก็คือ Gibbet นะครับ Gibbet ก็คือต้นไม้นะครับแล้วตัวต้นไม้ตัวนี้เนี่ยจะให้ job ที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ช่วง late late ของ patch ร้อยยี่สิบเนี่ยจะเป็นแหล่งที่ทุกคนมานั่งเก็บ job กันครับอืมเพราะว่าทุกคน base เต็มละใช่ไหมแต่ job ไม่เต็มก็จะมานั่งเก็บ job กับ Gibbet นั่นเองนะครับซึ่ง Gibbet เนี่ยก็จะเป็น Shadow Demon ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีการ drop การ์ดประดับนะครับที่ทำให้ตีธาตุน้ำกับธาตุ Holy เนี่ยแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งแหล่งใน late late game นะที่จะมาเก็บกันนะครับก็คือเจ้าตัวนี้ อ่านี่คือ Gibbet นะครับผมประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคต่อมานะครับ แบชชี่นะฮะ <laughs> แบชชี่ อ่ะน้องคนนี้นะครับเลเวลหนึ่งร้อยสิบหกนะครับจะให้ base ค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่า base ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เป็น Shadow Demon ขนาดกลางนะครับน้องเนี่ยก็จะ drop การ์ดนะครับที่เป็นตีธาตุลมกับตีธาตุมืดแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็ เอามาเร่ง base ได้นะครับมาสำสำหรับใครที่อยากจะเก็บ base ไวๆอยากรีบไปหนึ่งร้อยยี่สิบจะได้ใส่เซตหนึ่งร้อยยี่สิบเงี้ยตัวนี้ก็เก็บเก็บเวลได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ อ่ะน้องก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมอ่าแล้วก็การ์ดประดับนะครับตามที่บอกได้เลยนะครับเลเวลหนึ่งร้อยสิบหกนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปนะครับตัวถัดไปเนี่ยคือ Parasite นะครับสำหรับ Parasite เนี่ยก็จะให้ base กับ job ที่เท่ากันนะครับเป็นธาตุลมเผ่า plant นะครับขนาดกลางนะฮะซึ่งน้องก็จะ drop เป็นการ์ดนะครับประดับที่ทำให้ตีธาตุดินแรงขึ้นนะครับแล้วก็ตีธาตุ ghost แรงขึ้นนั่นเองนะครับอย่างละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะใส่ในเครื่องประดับนะเดี๋ยวมาดูหน้าตาน้องสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมนี่น้อง Parasite นะครับก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเลเวลหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะไม่รู้ว่าจะมีใครมาฟาร์มน้องหรือเปล่าเพราะว่าโดยรวมแล้ว base job เท่ากันด้วยนะครับแล้วก็การ์ดก็อาจจะไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะครับอ่ะโอเคไปต่อที่ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปจะเป็น Stone Shooter นะครับจะให้ job ที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่า Stone Shooter ตัวนี้นะแล้วก็ base ประมาณหนึ่งนะตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของเงินเซนีที่ได้ค่อนข้างดีนะครับผม Stone Shooter ตัวนี้นะครับแล้วก็การ์ดเนี่ยเป็นการ์ดอาวุธที่เพิ่ม Final P Damage Bonus สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับเพื่อที่จะฟาร์มหาการ์ด P-Bow ในส่วนของอาวุธนะอ่า Stone Shooter นะครับเดี๋ยวมาดูหน้าตากันครับนะ Stone Shooter จะเป็นอย่างนี้ครับผมเป็นต้นไม้แบบนี้แล้วก็ปากกว้างๆแบบนี้นะครับการ์ดอาวุธที่เป็น P Damage Bonus สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าประมาณนี้โอเคต่อไปนะครับผมตัวต่อไปนะครับก็คือ Wooden Shooter นะครับเลเวลหนึ่งร้อยสิบแปดนะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ให้ base job เท่ากันนะครับธาตุดินเผ่ากึ่งมนุษย์ขนาดกลางนะครับแล้วก็มีการ์ดที่ส่วนหัวที่เป็น Final M Pen นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันเอาไว้เล่นหลายๆแบบได้นะครับ Wooden Shooter นะครับมาดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมอยู่ไหนวะหาก่อนนะครับ Wooden Shooter นี่ครับหนึ่งร้อยสิบแปดตัวนี้เลยนะมันจะถือหนังสติ๊กอยู่อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ drop การ์ดหัวที่เป็นของสายเวทนั่นเองนะครับตัวนี้นะโอเคอ่ะตัวต่อมานะ ก็คือ Dealer นะครับ Dealer เนี่ยมีเลเวลหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับเป็นขนาดเล็กที่ให้ base ค่อนข้างเยอะ อ่าจะเป็นตัวขนาดเล็กที่เป็นแบบ ช่วงท้ายอ่ะสามารถที่จะเร่งเร่ง base ให้แบบรีบๆ ร้อยยี่สิบ ได้นะครับธาตุดินขนาดเล็กเนาะแล้วก็การ์ดเขาเนี่ยจะเป็นการ์ดอาวุธที่ได้ Final M Pen แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วพ่วงมากับดูดเลือดเวทอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าดูดีระดับหนึ่งถ้าสมมุติว่าใครที่ขาดดูดเลือด อยากจะดันค่าดูดเลือดเวทเพิ่มเติมเจ้า Dealer นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูนิดนึงนะครับว่า Dealer หน้าตาเป็นยังไงนะครับ Dealer ก็จะเป็นไอตัวนี้ครับอ่าคล้ายๆกับตัวที่เราเจอที่ทะเลทรายฟิลโดล่านั่นแหละ แต่ว่านี้มันจะเป็นอีกสปีชีส์หนึ่ง <laughs> เออน้องก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับผมอ่านี่คือ Dealer นะครับอ่ะตัวต่อไปนะครับคือ Flame Screw นะฮะสำหรับ Flame Screw เนี่ยก็คือจะให้ base เยอะเหมือนกันนะครับเป็นขนาดเล็กเหมือนกัน แล้วก็เป็นธาตุ Ghost นะครับอ่าเป็นธาตุ Ghost การ์ดเขาเนี่ยจะเป็นการ์ดอาวุธที่น่าสนใจมาก เพราะมันเพิ่ม Final P Damage Reduction นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ และ P Damage Reflect แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาง่ายๆ คือมันเป็นการ์ดอาวุธที่ใส่แล้วได้ค่าสะท้อนนั่นเองนะครับ มันก็เลยค่อนข้างน่าสนใจสำหรับ Priest หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เล่นแบบสายสะท้อนนะครับ แล้วก็ยังเก็บเลเวลได้ค่อนข้างดีอีกด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นคนไต้หวันเนี่ยฟาร์มกันเยอะเหมือนกันนะครับ อ่านี่ครับหน้าตาก็จะเป็นหัวกะโหลกแบบนี้คล้ายๆกับตัวลูกของซาตานมอร็อกนะครับผมอ่าก็จะเป็นการ์ดสะท้อนนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นโรลินะครับ น้องโรลิรูริเนี่ยก็จะให้ base กับ job เท่ากันนะครับ เป็น Shadow Demon ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็การ์ดเนี่ยจะเป็นการ์ดเสื้อผ้านะครับที่เพิ่มการเด้งเลือดนะครับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พี วี พี M Damage Reduction นั่นเองนะครับ อีก ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็เฉยๆนะ ในมุมมองผมก็มันให้ base job เท่ากัน แล้วการ์ดก็ไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้นนะครับผม แต่ว่าถ้าใครจะไปฟาร์มก็ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาน้องโรริก่อนนะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นน้องขี่พระจันทร์แบบนี้นะอ่าถ้าเกิดใครเคยเล่นเวอร์ชันอื่นมาก็คงคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับ ตัวละครพวกนี้นะอ่ะต่อไปนะครับ Bloody Murderer นะครับ Bloody Murderer เป็นขนาดใหญ่ที่ให้ base job เท่ากันนะครับผมแล้วก็การ์ดเนี่ยจะเป็นการ์ดของพวกสาย cri นะครับก็คือจะเพิ่ม crit damage bonus นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Physical Life Steal อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่อาวุธนั่นเองนะตัวนี้ก็เป็นตัวเลเวล ร้อยยี่สิบ ก็คือตัวแบบหลังๆของ patch ร้อยยี่สิบ แล้วนะครับอ่ะมาดูหน้าตานิดนึงนะครับสำหรับ Bloody Murderer นะครับก็จะเป็นตัวอย่างนี้นี่ร้อยยี่สิบ เท่ๆแบบนี้เลยนะครับการ์ดสำหรับสาย cri โดยเฉพาะอ่าสไน cri เออเจเน cri อะไรแบบนี้ก็จะได้ใช้การ์ดใบนี้อยู่ถ้าต้องการดูดเลือดด้วยนะครับอ่ะมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับก็คือ Zombie Slacker นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะให้ base job เท่ากันอีกแล้วนะฮะก็คือมันไม่ค่อยน่าสนใจอะตรงที่ว่าแบบเออมันไม่ได้เด่น base ไม่ได้เด่น job ไปเลยนะครับแต่ว่าสามารถฟาร์มได้นะแล้วก็ Priest ก็สามารถฟาร์มได้เพราะว่ามันเป็น Undead ด้วยนะครับสามารถ turn ได้แล้วก็การ์ดเนี่ยจะเป็นการ์ดรองเท้านะครับที่ทำให้ตี Undead ได้แรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ P Damage Reduct เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ หนึ่งพันห้า ร้อยสามสิบหก นั่นเองนะครับอ่ะมาดูหน้าตาประมาณนี้ หน้าตาของน้องอยู่นี่อ่าโคตรเท่นะครับเดินแบบเป๋ๆนี่คือตัวสุดท้ายของ patch ร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับก็จะมี monster เข้ามาทั้งหมด ยี่สิบ ตัวให้เราลองเลือกฟาร์มกันได้เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็แน่นมากๆนะโอเคฮะทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะ พอฟังจบแล้วเนี่ยน่าจะพอวางแผนได้แล้วนะครับผมว่าเฮ้ย เปิดมาฉันอยากจะฟาร์มการ์ดตัวไหนฉันอยากจะเร่ง job เร่ง base นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังแบบเฮ้ยวางแผนไว้ว่า ร้อยยี่สิบ จะไปกับตี้ที่ไหนดีบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะโอเคฮะถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอาจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ junqko นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ